สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามา รู้จัก รถ เรียกว่ารถสะสมเนาะ เพราะว่า รถรุ่นนี้มันก็ประมาณยุคสักแปดศูนย์เก้าศูนย์ ตอนของผมตอนผมอายุประมาณสิบกว่าครับ ผมก็เจอรถรุ่นนี้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่รถอะไร ฉายาคือ Yamaha RXK หรือใครๆเขาเรียกว่า คอนคอร์ดนี่ครับ ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ ตอนนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆผมก็เห็นมาแล้วครับรถแบบนี้ครับ พอโตมาก็ ชอบครับอยากสะสม เลยซื้อมาครับแต่ครั้นี้ซื้อมาเป็นเป็นซากมาครับ เป็นซากมา ก็หาอะไรใส่มาเรื่อยๆครับ เอามาจัดทรงหน่อยครับ แต่ยังไม่ทันได้ทำสีอะไรมากมายครับ นี่ครับ ไมค์ไม่ใช่ของมันครับ เป็นไมค์ของคาวาซากิวิกเตอร์นี่ครับ อาจจะมี ถลอกบ้างอะไรบ้างก็มาใส่ครับก็สวยดีครับ จัดทรงใหม่ให้ดูดีครับ นี่ครับถังก็หามาใส่ครับถังสีเดิมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่ครบครับยังไม่มีเดี๋ยวก็ต้องหาใส่ครับผม นี่ครับ ก็ มีชุบมีอะไรบ้างครับเนี่ย ครับ ก็ ล้อหลังเนาะเป็นล้อมีเนียม ล้อทองมีเนียมครับ แต่งจากทรงใหม่ ล้อหน้าก็ล้อมีเนียม ครับ ใส่ชุดดิสเบรกครับของ เจ อาร์ ครับจัดทรงครับนี่ครับ นี่ครับ แกนโช้คก็ แกนโช้คเป็นแกนโช้คยาวครับ โหลดมาให้มันมีเหลือตรงนี้ขึ้นมามันก็จะแลดูสวยครับ เป็นแกนโช้คของ อาร์ เอ็ก แซด ครับ แต่ว่าปลอกโช้คนี้เป็นของ เจ อาร์ ครับข้างล่าง นี่ครับรถจัดทรงใหม่ครับ เริ่มมาโด่งดังครับ ตั้งแต่ณเดชน์มาขับ อาร์ เอ็กซ์ ครับ คนก็หาซื้อกันครับหาซื้อยากมากครับตอนนี้ รถไม่ค่อยมีครับในตลาดหมดแล้วครับ รถเก่า อยู่โรงเศษเหล็กหมดแล้วครับ นี่ครับ เป็นละรถสะสมของผมครับ ไว้ไปซื้อกับข้าว สภาพก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ รถคันนี้เครื่องดีครับ ทำเครื่องทำอะไรหมดแล้ว ครับก็ยังเก็บงานอีกหน่อยครับให้มันแลดูดีดูดีกว่านี้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ปิดแบนไว้ก่อนครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตกันใหม่นะครับสวัสดีครับ